ำไมหลายคนยังคงคิดถึงรัฐบาลสมัยนายกทักษิณไปดูกันว่าเพราะอะไรสมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตรครั้งแรกที่มีเงินแค่สามสิบบาทก็รักษาได้ทุกโรคโครงการดีๆที่ช่วยให้คนไทยทุกคนได้รับการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ปราบยาบ้าอย่างจริงจังมีการจัดการกับผู้ค้ายาเสพติดอย่างจริงจังยาบ้าที่เคยหาซื้อง่ายและราคาถูกก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีบทลงโทษรุนแรง โครงการบ้านเอื้ออาทรอีกโครงการที่ช่วยเหลือให้คนจนมีบ้านเป็นของตัวเองในราคาย่อมเยา ปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ก่อนกำหนดรัฐบาลทักษิณชินวัตรสามารถปลดหนี้มูลค่ากว่า ห้าแสนล้านบาททำให้คนไทยหลุดพ้นจากข้อบังคับด้านการเงินของ ไอ เอ็ม เอฟ ราคาพืชผลทางการเกษตรสูงแก้ปัญหาราคายางตกต่ำด้วยการร่วมมือกับมาเลเซียและอินโดนีเซียเพื่อกำหนดราคายางและร่วมมือกับอินเดียปากีสถานจีนและเวียดนามเพื่อกำหนดราคาข้าว โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โครงการส่งเสริมธุรกิจจากภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยโครงการนี้สร้างรายได้ให้ชาวบ้านกว่า สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาทต่อปี ปราบหวยใต้ดินด้วยโครงการหวยบนดิน นอกจากแก้ปัญหาหวยใต้ดินแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้รัฐโดยรัฐนำรายได้ไปใช้เป็นทุนการศึกษาในโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน เรียนเมืองนอกฟรีด้วยโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนเป็นที่รู้จักในชื่อทุนหวยโดยทุนหวยจะมอบทุนจำนวน เก้าร้อยยี่สิบหก ทุนให้นักเรียนไทยได้เรียนต่อในระดับปริญญาตรีทั้งในไทยและต่างประเทศ ปัจจุบันนี้แม้จะไม่ได้เป็นนายกแต่ผลงานก็ยังคงอยู่ตลอดไป เปรียบเทียบรัฐบาลปัจจุบันกับทักษิณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบินไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติในฐานะประธานอาเซียนจะได้แสดงบทบาทระดับโลกหลายเรื่องแต่วาระสำคัญที่เป็นหน้าเป็นตาประเทศคือการประชุมระดับสูงว่าด้วยหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าซึ่งไทยเป็นตัวตั้งตัวตีร่างปฏิญญาให้ ยู เอ็น นำไปผลักดันในฐานะที่วางระบบหลักประกันประสบความสำเร็จมา สิบเจ็ด ปี เมื่อชาวบ้านได้อ่านหรือฟังข่าวแล้วหัวร่อกากนี่มัน สามสิบบาทรักษาทุกโรคผลงานทักษิณนี่หว่าบัตรทองซึ่งท่านผู้นำบ่นอยู่เนืองๆว่าเป็นภาระงบประมาณตอนรัฐประหารใหม่ๆ